สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วใน Karyn_Kom Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Chaos Faction กันนะ มันก็เป็นเกมใน action นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองเล่นได้นะครับ นะครับ เข้าเว็บ เข้าเว็บ เอ่อ Armor Game เว็บอื่น วาย แปด อะไรก็ได้ครับ มาลองเล่นกันเลยนะแต่เกมนี้ผมจะไม่ทำเป็นผ่านๆนะ เล่นแบบคลายเครียด แค่นั้นนะ มันก็ตอนเริ่มมาก็จะมีสามตัวละครนะ ผมใช้ตัวนี้แหละ เล่นด่านอ่า ด่านนี้ มันก็สอนเล่นแบบหนึ่งนะ Drop Weapon Pause the game โอเค ฮ่าฮ่า มันดีนะครับ เฮ้ย มา เพื่อนนะครับ ฮ่าฮ่า กันเลยนะเพื่อนโตเออ กันกันกันเอ้ยอุ้ย เยี่ยม เออ เออ เออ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  อ้าวตายซะงั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ๋อเพื่อน เรามีอาวุธแล้ว เราจะไปช่วยสู้สู้อะไรข้าได้ อ้าวชนะแล้ว ยังไม่ทันได้เล่นเลย ฮะ ได้ตัวใหม่ You alone on this selector you can select use the select menu ตัวนี้แหละ หุย คนป่า คนป่าดินอเมซอนนะ เฮ้ย เราเป็นเพื่อนมัน เจ๋ง เฮ้ย มันเป็นอมตะทำไมมันไม่มีเลือด นี่สเปียร์ ท่ามวยปั้ม ยะยะโฮ เฮ้ย เอาเอาเอา ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นกากมากเลย นี่ เออเออเฮ้ย แต่เกมนี้มันมันนะ เอ้า เสียดาย อืมเกือบ เฮ้ย อะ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  แต่มีเห็นมีคนเคยบอกว่า ถ้าเราได้หมัดไอ้ที่มันจะหมุนหมุนสปินสปินมันจะได้ตัวใหม่ จริงป่ะนะ เอ้า โดนเพื่อนเราตั้งงานเอ้าชนะ เออเออเออ เก็บมันชอบชนะแบบไม่คาดฝัน เราเสียดายเนี่ยไม่ให้ทำอะไร เฮ้ยไก่ สงสารไก่แล้วเนี่ย อ๋อมันคล้ายๆตัวนี้ เอ้ย นี่ว่า เอ๊ะตอนนี้นางมันอยู่ ยิงมาดียิงมาดียิงมาดีเออเอ้ยมันนำแล้ว ไม่ ไก่ ได้มันได้นี่ double kill โอ้ เจอกันทันครับผมใช่เด็กกากอีกแล้ว ตอนแพ้ ร้องไห้น่าเกลียดเลย โอเค มากันต่อ นะครับ ผมอยากรู้เวลาพวกอาวุธอย่างเงี้ย ทำไมมันต้องแบบ มีเหมือนอาวุธประกอบเช่น พวก อย่างเงี้ยไอ้ พวกอะไรล่ะ เออ ก็ไม่รู้สินะอ๋อ จำได้ละ คือไอ้ตอนที่แบบ มันเอาใช้พวก ไอ้พวกของเนี่ยจะแบบ ประมาณว่า มันจะเหมือนมีใส่หน้ากากเนี้ย อยากรู้มันเพราะอะไรเฮ้ยชนะแล้ว เกมนี้มันเหมือนแบบสร้างมาเพื่อคลายเครียดอะไม่ได้เล่นอะไรเห็นไหมครับผมเล่น แค่ห้านาทีกว่าก็มาถึงด่านนี้แล้วครับ สำหรับเอ๊ะ แป๊บนึง ก็ผมใช้โปรแกรมแบนดิแคมในการโหลดเกมนะพอถึงสิบนาทีเมื่อไหร่แล้วก็จะเลิกเมื่อนั้นแหละครับ ถึงเกมนี้จะไม่เป็นผ่านแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจะเล่นอีกก็จะ เล่นให้จบโซนแรกนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมเล่นอีกก็ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกก็ได้ครับ เฮ้ยเออเออ yes นี่เฮ้ยแต่ซอมบี้มันเสียงน่ากลัวนะ เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันตัวสีม่วงๆนี่แน่ไม่กลัวหรอกเลื่อยอ่าเรามีเลื่อยสองอัน เฮ้ยอ๋อเอ้ย มันแอบมา แบบมันลอบสังหารนี่ นี่แน่นี่แน่เออเออ มาเลยเราก็มีเลื่อย เย้ อะไรโชลเซียม โอเคแต่สุดท้ายที่ผมจะเล่นในคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาความให้มันให้มันละห่ำไปเลย เฮ้ยมีฮอกโอ้เออเอาเอามาดิมาดิมาดิโอ้ โอ้เอออย่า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  เจ้าเป็นแค่เสือจะทำอะไรข้าได้ข้าเป็นเด็กแว้นนะอ้าว ข้าเป็นเด็กแว้นใส่รองเท้าผ้าใบ เฮ้ยรองเท้าแตะใส่รองเท้าอะไรอ๋อรองเท้าผ้าใบถูกแล้ว มาเลยมาเลยโอ้ อ้าว เฮ้ยดาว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 ไม่ เฮ้ย อืมนี่ฮอก แต่เป้าหมายของผมตอนนี้นะคืออยากให้มีคน subscribe สักคนสองคนก็ยังดีอะเออ นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งจัง มีแค่หนึ่งชีวิตแท้ๆเราเป็นอมตะมีห้าชีวิตอ่าโซนเอา บาริเออร์ได้โอ้โหโอ้โห ได้อันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ และพบกับคลิปหน้าใน Karyn_Kom Channel ได้วันที่ผม ว่าง ผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ